โอเคไหมนั่นคือสินค้าตัวที่ชื่อว่า Berry S ครับพวกเราครับวันนี้สินค้าตัวที่ชื่อว่า Berry S นะครับหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามา ดูจากการที่ผมเนี่ย test ต่างๆนะครับปรากฏว่าสินค้าตัวนี้พวกเราครับวันนี้ผมไปศึกษามาใหม่ปรากฏว่ามันล้ำมากกว่านั้นอีกครับนะครับผมศึกษามามากกว่าเก่าอีกนะตอนนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันนี้หลายคนเนี่ยนะครับมีปัญหาสุขภาพค่อนข้างเยอะแยะมากมายจริงหรือไม่จริงครับ และส่วนใหญ่ปัญหาสุขภาพมันเกิดมาจากอะไรครับ มันเกิดมาจากร่างกายของเรามันมีสารพิษนะครับวันนี้นะครับผมไปดูข้างกล่องมานะครับในส่วนของ Berry S ตัวนี้ นะครับผมไปดูข้างกล่องในสินค้าตัวนี้มาปรากฏว่าส่วนผสมของมันเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะนำมาให้ความรู้กับพวกเราเลยนะครับเพราะว่าในช่วงกลางวันน่ะมันมีเวลาน้อยโอเคไหมพูดได้เป็นแค่10นาทีก็ต้องจบแต่วันนี้ผมมีเวลาประมาณ20นาทีในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างเจาะลึกโอเคไหมครับพวกเราครับ ใครคิดว่าดีบ้างนะครับเพราะตอนกลางวันเนี่ยเราดูแต่การ test กันแต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันดีแค่ไหนพวกเราครับวันนี้บริษัทแซฟ8ของเรา ผลิต Berry S ขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะช่วยให้ กำจัดสารพิษออกจากร่างกายของพวกเรากันบ้างเพราะปัจจุบันนี้พวกเราครับในร่างกายของเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารพิษ สารพิษมาจากไหนครับสารพิษในภาษาชาวบ้านแต่ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกกันว่าสารอนุมูลอิสระ เราครับสารเหล่านี้มาจากไหนครับอันดับแรกครับอากาศมีสารพิษไหม ทุกวันนี้การที่เราหายใจเข้าสู่ร่างกายเพื่อหวังจะได้ออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายบำรุงสมอง นะครับออกซิเจนอยู่ในอากาศแต่อากาศมันไม่ได้มีเพียงแค่ออกซิเจนอย่างเดียว อากาศมันยังมีมลพิษต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นฝุ่นหรือควันจากถ้อยเสียรถยนต์ถ้อยเสียมอเตอร์ไซค์ฝุ่นหรือควันจากปล่องโรงงานอุตสาหกรรมทั่วๆไปไฟไหม้ป่าตามพื้นที่ต่างๆเปิด air condition มีแต่โอโซนปล่อยออกมาควันธูปจุดบูชาพระในบ้านหรือตามวัดวาอารามต่างๆมากมายยาฆ่าแมลงและยาปราบศัตรูพืชที่เกษตรกรฉีดกันทุกวันนี้ ล้วนแล้วแต่มีละอองอยู่ในอากาศทั้งสิ้น แสดงว่าในอากาศเรามีมลพิษใช่หรือไม่ใช่ อากาศเรามีมลพิษแล้วเราก็หายใจเอาเจ้ามลพิษเข้าสู่ลมหายใจของเราด้วย เมื่อมลพิษเข้าสู่ร่างกายมันก็เข้าไปสู่กระแสเลือดมันก็เข้าไปสู่ในส่วนของเซลล์ของเราปริมาณมากมายนะครับต่อมาครับ สารพิษนอกจากจะมาจากอากาศแล้วยังมาจากอาหารด้วย วัตถุดิบที่เรานำมาประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาหมูเห็ดเป็ดไก่ปัจจุบันนี้มีสารเคมีทั้งสิ้นโอเคไหมไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเร่งโตฮอร์โมนเร่งตึงในเนื้อและหนังไก่สารเร่งเนื้อแดงในเนื้อหมูนะครับฟอร์มาลีนในโลหะหนักนะครับที่ เขาใส่กันนะครับเพื่อให้มันอยู่ได้นานวันมากขึ้นนะครับยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชที่เขาฉีดกันเวลาปลูกผักปลูกผลไม้นะครับเวลาฉีดแล้วมันฉีดบ่อยๆนะครับยาฆ่าแมลงและยาปราบศัตรูพืชมันก็ตกอยู่บนพื้นดินรากของต้นไม้มันก็ดูดเอาไปใช้มันก็ส่งผลถึงรากถึงต้นถึงกิ่งถึงก้านถึงใบถึงดอกถึงผลถึงยอดโอเคไหมแล้วเราก็เอาสิ่งเหล่านั้นเข้ามาประกอบเป็นอาหารรับประทานในแต่ละวัน นั่นแสดงว่าอาหารหลักที่เราต้องการคืออาหารหลัก5หมู่ได้แก่คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนวิตามินและเกลือแร่แต่ความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากินเข้าไปมันมากกว่า5หมู่นั่นมันมีหมู่ที่6นั่นคือหมู่สารพิษหรือหมู่สารเคมีเข้าไปทำร้ายร่างกายเราด้วย ปัจจุบันนี้คนมีปัญหาเกี่ยวเรื่องโรคไตสาเหตุหนึ่งก็คือในส่วนของการกินยามากจนเกินไปใช่หรือไม่ใช่ปัจจุบันนี้มีคนใช้เครื่องสำอางเขาบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ถ้าจะออกจากบ้านแล้วไม่แต่งหน้าขอไม่ออกจากบ้านจะดีกว่าจริงไหมจริงครับและเครื่องสำอางหลายๆยี่ห้อก็จะมีแต่สารเคมี นะครับทำสีผมดัดผมยืดผมล้วนแล้วแต่เอาน้ำยาเคมีใส่บนเส้นผมแล้วมันก็ตกค้างใต้ฐานศีรษะทั้งสิ้นใช่หรือไม่ใช่ สรุปแล้วลูกศรสีแดง ที่ผมเหมารวมเรียกว่าสารพิษ ความจริงแล้วมันไม่ควรเข้าสู่ร่างกายเราเลย ถูกไหมเพราะถ้าเกิดมันเข้าสู่ร่างกายเรามันจะเข้าสู่กระแสเลือด มันก็เปลี่ยนจากเลือดดีกลายเป็นเลือดเสียเปลี่ยนจากเลือดแดงกลายเป็นเลือดดำ และทำให้เลือดเรามีความเป็นกรดสูงขึ้น พอเลือดมีความเป็นกรดประสิทธิภาพของเลือดเรามันก็จะค่อยๆลดลง ลำเลียงเอาสิ่งที่มีประโยชน์ไปให้กับเซลล์ต่างๆได้น้อยลง นอกจากจะลำเลียงเอาสิ่งที่มีประโยชน์ได้ไปน้อยลงแล้วยังลำเลียงพิษไปให้กับเซลล์อีกต่างหากด้วย พอเซลล์ได้รับพิษเซลล์ก็เสื่อมเซลล์ก็ตายพอเซลล์ตายเนื่องจากเซลล์เป็นองค์ประกอบของอวัยวะดังนั้นเมื่อเซลล์ตายอวัยวะต่างๆก็จะเกิดความเสื่อม พออวัยวะเสื่อมเราก็เกิดโรคเสื่อมของอวัยวะขึ้นอยู่ว่าอวัยวะอะไรมันเสื่อมไปแล้วระบบในเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ป่วยด้วยสาเหตุของอวัยวะนั้นๆ ใช่หรือไม่ใช่โอเคไหม สารพิษเข้าสู่กระแสเลือดทำให้เลือดเป็นกรดการต่อต้านเชื้อโรคก็จะลดลงดังนั้นปัจจุบันนี้มันก็เลยเกิดการเสียชีวิตเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิตกันมากมายตามคำวินิจฉัยของหลายๆโรงพยาบาลใช่หรือไม่ใช่ ถูกไหมถูกไหมถูกไหมดังนั้นพวกเราครับวันนี้ คนป่วยในโรงพยาบาลส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเกิดจากความเสื่อมของอวัยวะทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกล้ามเนื้ออ่อนแรงปลายประสาทต่างๆเกิดการอักเสบ โอเคไหมโรคปอดโรคตับโรคไตโรคหัวใจและรวมถึงโรคเบาหวานซึ่งเกิดจากตับอ่อนเสื่อมเพราะหน้าที่ตับอ่อนคือผลิตอินซูลินอินซูลินคือเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดนั่นหมายความว่าปัจจุบันนี้คนเราป่วยเป็นโรคเสื่อมของอวัยวะกันค่อนข้างเยอะแยะมากมายใช่หรือไม่ใช่ โอเคไหม อวัยวะเสื่อมเกิดจาก เซลล์ตาย เซลล์ตายเกิดจากสารพิษทำร้ายและคนที่รับสารพิษเข้าไปทำร้ายเซลล์ก็คือตัวเราทั้งสิ้น ดังนั้นเขาบอกว่าการป้องกันมันป้องกันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะจะมีใครล่ะครับหยุดหายใจได้ใครล่ะครับที่จะไม่กินอาหารได้ใครล่ะครับที่จะไม่ใช้เครื่องสำอางได้เราใช้ทุกคนเลยจริงหรือไม่จริงครับ ดังนั้นเขาบอกว่า ในเมื่อการป้องกันมันป้องกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดมันมีหนทางเอาสารพิษออกได้เราควรเอาออกหรือไม่ควรครับพวกเราครับ ถ้าวันนี้การป้องกันมันป้องกันไม่ได้แต่มันมีหนทางเอาสารพิษออกจากร่างกายได้เรารักสุขภาพเราควรเอาสารพิษออกจากร่างกายเราหรือไม่ควรล่ะครับ ควรใช่ไหมโอเคดังนั้นพวกเราครับวันนี้บริษัทแซฟ888เราก็เลยได้มีการผลิตอาหารเสริมตัวนี้ขึ้นมาก็คือในส่วนของ Berry S ครับ ซึ่ง Berry S ตัวนี้มีส่วนผสมสำคัญเยอะแยะมากมายโอเคไหมโดยเฉพาะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และทับทิมแต่วันนี้ผมมีมากกว่านั้นอีกเลยครับ มีมากกว่านั้นเลยครับ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่และทับทิมนะครับมีการวิจัยพบว่าผลไม้ตระกูลนี้ มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่มากมายโดยเฉพาะผลไม้ชนิดพิเศษชื่อว่าแบล็คเบอร์รี่หรือเบอร์รี่สีดำซึ่งเป็นสายพันธุ์เกาหลีครับ คนเกาหลีเขาเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่าบล็อกมุนจา บล็อกมุนจานี้เป็นผลไม้ท้องถิ่นที่ถือว่าเป็นเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพและความงามของชาวเกาหลีที่มีประวัติมามากกว่าพันปีในเรื่องของการต่อต้านสารอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพและปัจจุบันนี้บล็อกมุนจาก็ยังได้รับการยอมรับและเผยแพร่จากเว็บไซต์ทั่วโลกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระจากผลไม้ที่มีค่าสูงสุดในโลกณปัจจุบันนี้ นักวิทยาศาสตร์ขนานนามเขาว่าเป็น super antioxidant รัฐบาลเกาหลีใต้ออกใบรับรองว่าผลไม้ชนิดนี้ไม่ใช้สารเคมีในการปลูกและใช้เทคนิคควบคุมระดับแสงในการปลูกจึงมีความปลอดภัยมากๆโอเคไหมฮะ นี่คือ ในส่วนของเบอร์เรสครับ ต่อมาครับ สารสกัดจากทับทิมครับ ทับทิมช่วยเรื่องอะไรครับบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระในร่างกายและช่วยการชะลอวัยนะครับน้ำทับทิมมีคุณสมบัติในการช่วยผิวหน้าให้เต่งตึงนะฮะน้ำทับทิมช่วยเพิ่มความสดชื่นแก้กระหายคลายร้อนเป็นอย่างดีระงับกลิ่นปากเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงบรรเทาอาการไข้หวัดได้นะครับปกป้องผิวจากแสงแดด มีวิตามินซีสูงมากมีวิตามิน A E และกรดโฟลิกอีกต่างหากด้วย โอเคไหมฮะและช่วยบรรเทาอาการแพ้ในหญิงตั้งครรภ์ได้เป็นอย่างดี นะครับนอกจากนี้ครับเราก็จะมีการใส่สารสกัดจากโสมดำที่เกิดจากการอบไอน้ำและอบแห้งถึง9รอบคุณประโยชน์ของโสมดำคืออะไรครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยในการไหลเวียนของเลือดช่วยในเรื่องความเหนื่อยล้านะครับคุมน้ำตาลในกระแสเลือดเพิ่มความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพต่อต้านการระคายเคืองช่วยให้เซลล์ไขมันที่จับตามอวัยวะต่างๆสลายตัวโดยเฉพาะไขมันที่มันหุ้มตับ โอเคไหมฮะต้านการอักเสบเพิ่มการทำงานของสมองนะครับเพราะเขาทำหน้าที่ไปเพิ่มปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือด โอเคไหมต่อมาครับ นี่เราไม่เคยเจอกันเลยตัวนี้นะครับ ไซโลโอลิโคแซคคาไรด์ตัวนี้ครับ มันเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวซึ่งร่างกายไม่สามารถย่อยได้ เอาแล้วเอามาทำอะไรครับมันมีรสหวานปานกลางดังนั้นใครก็ตามแต่ที่ทาน Berry S เห็นไหมครับจะมีรสชาติหวานๆนิดๆโอเคไหมฮะ มีผลดีต่อสุขภาพคือมันเป็นโปรไบโอติก เนื่องจากไม่สามารถย่อยได้ในระบบทางเดินอาหารของมนุษย์ แต่แบคทีเรียกลุ่มพรีไบโอติกเนี่ยนะครับมีประโยชน์ในลำไส้สามารถนำไปใช้ในการเจริญเติบโตและยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียก่อโรคและยังผลิตสารที่มีประโยชน์กับร่างกายทำให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นดังนั้นใครก็ตามแต่ที่ทาน Berry S สังเกตร่างกายไหมครับว่าระบบขับถ่ายเราจะทำงานดีขึ้น นั่นเป็นเพราะผลของไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ตัวนี้แหละครับที่เราใส่เข้าไปมันเป็นคาร์โบไฮเดรตประเภทน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว นะฮะดีไหมจ้าแบบนี้ดีไหมต่อมาครับผงบีทรูทตัวนี้เราก็ไม่เคยรู้นะครับวันนี้ก็ผมก็ไปศึกษามาก็บอกว่าผงบีทรูทเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิตามิน A ช่วยเรื่องอะไรครับบำรุงสายตาไง นะครับมีวิตามิน B รวมบำรุงนะครับบำรุงสมอง ตลอดจนมีสารสีแดงชื่อว่าเบทานินนะครับมันเป็นกรดอะมิโนที่มีสรรพคุณในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกและมะเร็งโอ้โหพวกเราครับสำคัญมากเลยนะสำคัญมากๆเลยนะฮะ ช่วยให้เลือดลมเดินดีการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนอกจากนี้นะครับส่วนประกอบของสารสีแดงของบีทรูทหรือที่เรียกว่าเบทานินเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิตามินซีนอกจากนี้พวกเราดูดีนะมันยังช่วยปริมาณออกซิเจนให้กับเซลล์ต่างๆร่างกายถึง 400% จึงช่วยให้ห่างไกลจากโรคมะเร็งได้พวกเราครับนี่ครับในส่วนของ Berry S เนี่ยมันไม่ทำหน้าที่เพียงแค่กำจัดพิษออกจากเลือดนะ ไม่ทำหน้าที่เพียงแค่กำจัดพิษออกจากเซลล์นะมันยังไม่ได้ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมายตามคุณสมบัติของสารสกัดที่ใส่เข้าไปในตัวของ Berry S ครับ และ L-อะลานินอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันก่อนหน้านี้นะครับแต่วันนี้ผมบอกครับ L-อะลานินมันก็คือกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง นะครับที่จำเป็นเพราะอะไรครับเพราะร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ จำเป็นต้องได้รับจากอาหารที่รับประทานเข้าไป และประโยชน์ของมันคืออะไรครับ ประโยชน์ของ L-อะลานินคือมีส่วนช่วยในการเพิ่มความจำ บรรเทาอาการโรคซึมเศร้าช่วยเพิ่มความตื่นตัว เพิ่มความกระฉับกระเฉง ฟื้นฟูสมรรถภาพของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่เหี่ยวเฉาย้วยหย่อนยานโอเคไหมและสามารถลดความอยากอาหารลงไปได้พวกเราครับ สารอาหาร หลายๆอย่างที่ผมเพิ่มเติมขึ้นมาจากในช่วงกลางวัน คุณคิดว่ามีประโยชน์มากมายไหมและมันอยู่ในกล่องนี้เรียบร้อยแล้วที่คุณทานไปทุกวันนี้มันมีอยู่แล้วเรียบร้อยแล้วดีไม่ดีครับ สุดยอดไหมสุดยอดไหม นะครับดังนั้นใครก็ตามแต่ที่รับประทาน Berry S เข้าไป เราจึงได้ผลตอบแทนในทางที่ดีมากๆช่วยลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดและหัวใจบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดชื่นกระชับนะครับมีส่วนช่วยในการปรับภาวะความดันและโลหิตจางเผาผลาญอาหารนะครับเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานเพื่อเอาไปใช้ในร่างกายใครก็ตามแต่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของอาการปวดประจำเดือนของสุภาพสตรีทุกคน อาการปวดประจำเดือนจะดีขึ้น ไม่ใช่ปวดเพิ่มขึ้นนะลดลงโอเคไหมเพิ่มปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดครับทำให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิม นะครับและ เมื่อไรก็ตามแต่เลือดสะอาดนะครับมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะเป็นคนที่มีสุขภาพดี นะครับ ดังนั้นพวกเราครับการทาน Berry S นะครับประโยชน์มหาศาลเลยไม่ได้ช่วยเพียงแค่กำจัดพิษออกจากเลือดไม่ใช่แค่กำจัดพิษออกจากอวัยวะนะครับมันยังมีผลประโยชน์อย่างอื่นอีกมากมายจากสารอาหารที่เราใส่เข้าไป สุดยอดไหมครับแบบนี้สุดยอดไหม นะครับแต่ว่า ท่านผู้ชมที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้หรือคนก็ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาดูย้อนหลังพวกเราครับ Berry S ตัวนี้มีประโยชน์มากมายแต่เราต้องเข้าใจว่า Berry S นะครับกำจัดพิษออกจากเลือดผ่านผิวหนัง ดังนั้นเมื่อผิวผ่านผิวหนังเมื่อพิษ ออกจากเลือดผ่านผิวมันก็เลยทำให้พิษต้องสัมผัสกับผิวเรามันก็จะเกิดอาการระคายเคืองกับผิวนั่นคือเกิดอาการคล้ายๆกับเราโดนหมามุ้ยหรือตำแยนั่นคือเกิดอาการคัน แต่มันอาจจะมีอาการมากกว่านั้นครับกินเข้าไปแล้วเขาจะทำหน้าที่ไปเพิ่มปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือดเราก็จะเกิดอาการวิบวิบวับวับวิ่งวิ่งวาววาวร้อนร้อนหนาวหนาวสู้สู้ซ่าซ่าขนแขน stand up ขนลุกสู้ชูชันโอเคไหมผิวเริ่มแดงตัวเริ่มแดงตัวเริ่มร้อนบางคนนะที่ร่างกายมีความเป็นกรดสูงมากนะครับมันก็เป็นไข้มากก็มีนะบางคนมีผื่นขึ้นบางคนมีลมพิษขึ้นโอเคไหมตัวเริ่มแดงคอเริ่มแดงหน้าเริ่มแดงร้อนเผาเผาเผา บางคนที่หน้าเริ่มแดงส่วนใหญ่เกิดกับสุภาพสตรีที่ใช้เครื่องสำอางบ่อยจนเกินไปโอเคไหมและมีเครื่องสำอางฝังอยู่ภายในมันก็เกิดอาการร้อนเผาเผาเผาเพราะมันดีท็อกออกมาโอเคไหมแล้วก็คันศีรษะครับแล้วก็คันศีรษะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มคันทั่วร่างกาย อาการคันดังกล่าวที่พูดไปเกิดขึ้นเนื่องจากสารพิษของแต่ละคน ดังนั้นอาการที่เกิดขึ้นมันจะใช้ระยะเวลาไม่เท่ากัน บางคนนานบางคนเร็วโอเคไหมใครมีพิษมากอาการคันเกิดขึ้นนานไอมีพิษน้อยอาการเกิดขึ้นเร็วโอเคไหมดังนั้นจงอย่าใช้ตัวเองเป็นมาตรฐานเสมอไปมันอาจจะไม่ใช่ และก็มีบางคนครับที่มีปัญหาสุขภาพส่วนตัวอยู่แล้วโอเคไหม เช่นทานเข้าไปแล้วมีผื่นขึ้นตามผิวหนังแสดงว่าร่างกายกำลังกำจัดไขมันและสารพิษที่ไม่ละลายออกจากผิวหนังนะครับกินเข้าไปแล้วลมหายใจมีกลิ่นแสดงว่ากระเพาะอาหารกำลังมีการปรับตัวแขนซ้ายชาแสดงว่าหัวใจไม่ค่อยจะแข็งแรงปวดเมื่อยตามร่างกายแสดงว่าระบบไหลเวียนเลือดไม่ค่อยดีนะฮะกินเข้าไปแล้วปวดท้ายทอยต้นคอและมึนงงแสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความดันสูงหรือว่าความดันต่ำกินเข้าไปแล้วมีไข้แสดงว่าร่างกายมีความเป็นกรดมากกินเข้าไปแล้วตาแดงแสดงว่ามีสารพิษสะสมที่ตับมากปัสสาวะมีกลิ่นแรงและมีสีเข้มแสดงว่าไตมีสารเคมีมากไปกินเข้าไปแล้วคัดจมูกและจามแสดงว่าร่างกายมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของโรคภูมิแพ้ โอเคไหมฮะ นะครับและหลังจากกินไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเมื่อพิษเริ่มลดเมื่อพิษเริ่มลดอาการดังกล่าวที่พูดมาทั้งหมดมันก็ค่อยลดตามมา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 เช่นเดียวกันโอเคไหมแต่ท้ายสุดครับสิ่งที่เราจะได้ดูนะครับสิ่งที่เราจะได้ดูอะไรนะครับนี่ครับ คนที่มีปัญหาเรื่องฝ้า นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าคุณดูนะครับว่า ปัญหาเขาหมดไปไหมด้านซ้ายกับด้านขวา นะฮะด้านซ้ายกับด้านขวาหน้านูเนียนขึ้นไหมโอเคไหมด้านซ้ายกับด้านขวาด้านซ้ายเนี่ยฝ้าหนามากด้านขวาคุณดูนะครับว่าฝ้าเขามีอยู่บ้างไหม โอเคไหมฮะ ด้านซ้าย ฝ้าเนี่ยหนาเป็นแผ่นด้านขวาเนี่ยจางลงไป ใช่ไม่ใช่ โอเคไหมฮะ วันนี้ชื่อน้องออนนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยหน้าเป็นปัญหาเรื่องฝ้าแดดครับหมดเงินกับค่ารักษามาหลายหมื่นนะครับแต่ทานเบอร์เรสไป2กล่องปรากฏว่าด้านขวาครับหน้าน้องสว่างขึ้นดูเด็กลงเห็นไหมฮะ นะฮะ ต่อมาครับเคสนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยผิวในเหี่ยวด้านขวาเนี่ยผิวตึงมากกว่าเก่าเห็น นะครับด้านซ้ายเนี่ยหน้าตาหมองคล้ำด้านขวาเนี่ยหน้าตาขาวขึ้น เห็นไหมฮะนะครับซ้ายเนี่ยมีปัญหาเรื่องต้อเนื้อต้อลมแต่ด้านขวาเนี่ยต้อเนื้อต้อลมของพี่เขาดีขึ้นไอ้ที่พี่เอ๋บ้านอยู่เพชรบุรีหน้าที่เคยคล้ำก็ขาวขึ้นเห็นไหมฮะ นะครับเคสนี้นะครับชื่อพี่จำลองบ้านอยู่101นะครับซ้ายหน้าคล้ำขวาหน้าขาว ซ้ายหน้าดูสูงวัยขวาหน้าดูอ่อนกว่าวัยทั้งที่เป็นคนเดียวกัน นะครับ อันนี้นะครับก็คือคุณหญิงนะครับด้านซ้ายหน้ามีปัญหาเรื่องสิว อาจจะเป็นสิวเนื่องจากแพ้ฝุ่นละออง ด้านขวาครับสิวหายไป โอเคไหม เคสนี้ชื่อพี่นามีปัญหาเรื่องสิวเนื่องจากแพ้สารเคมี กินเบอร์เลสไป9วันปรากฏว่า หน้าด้านขวานะครับปรากฏว่าสิวหายไปนะครับเคสนี้นะครับมาจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เห็นไหมฮะ ด้านบนด้านล่างเนี่ยด้านบนเนี่ยสิวเยอะมากด้านล่างสิวยุบลงด้านขวาเนี่ยสิวหายไปจากหน้าน้องคนนี้เลย โอเคไหมนี่คือผลจากการทาน Berry S นะฮะ คนนี้ชื่อพี่เสือมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวเรื่องของโรคผิวหนังเช่นโรคด่างขาวผมก็ไม่ได้บอกว่า Berry S สามารถทำให้คนเป็นโรคด่างขาวหายได้แต่สามารถทำให้ผิวของพี่เสือเนี่ย มีอาการดีขึ้นได้ โอเคไหมฮะนี่คือผลลัพธ์จากการทาน Berry S นะครับ นะครับ Berry S ของเรานะครับ1กล่องนะครับมีทั้งหมด15ซอง การทานที่ถูกต้องครับซื้อมาชงกับน้ำอุ่นทานก่อนอาหารเช้า มันจะช่วยขับพิษออกจากเลือดได้ดีมาก โอเคไหมฮะนะครับดังนั้น ผมเลยขออนุญาตที่จะทำการทดลองนะครับ ให้พวกเราดูสักนิดหนึ่งนะครับว่าวันนี้ในส่วนของ Berry S นะครับเวลาเข้าสู่ร่างกายมันจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับสารพิษในร่างกายเรานะครับ ผมก็มักจะยกตัวอย่างเสมอนะครับเกี่ยวเรื่องราวของ ผมจะยกตัวอย่างว่าวันนี้ถ้าเกิดเปรียบเสมือนกับ ร่างกายเราคือแก้วน้ำใบนี้ที่มันใสสะอาดนะครับแล้วก็เลือดเรามันก็สะอาดแบบนี้ นะฮะ นะครับ ถ้าเลือดสะอาดร่างกายสะอาด โอกาสที่เราจะมีปัญหาสุขภาพก็น้อยลง แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ สารพิษมันเข้าสู่ร่างกายเราตลอดเวลาใช่ไหมฮะ สารพิษมันเข้าสู่ร่างกายเราตลอดเวลานะครับจะให้ดูให้ภาพชัดๆนิดนึง นะครับ เราลองดูครับ เราดูนะครับ สารพิษเข้าสู่ร่างกายเราทุกวัน นะครับเวลาสารพิษมันเข้าสู่ร่างกายเรานะพวกเราคิดว่าสารพิษเข้าสู่ร่างกายเราหรือไม่เข้าครับ เข้าไหมทุกวันนี้ เวลาสารพิษเข้าสู่ร่างกายเรา อย่างที่บอกครับมันก็เปลี่ยนจาก ดีกลายเป็นเสียเปลี่ยนจากใสกลายเป็นดำ แบบนี้ใช่ไหมใช่ ถูกไหม นะครับพวกเราครับถ้าวันนี้ ร่างกายเรามีแต่สารพิษ เลือดก็จะต้องลำเลียงเอาสารพิษไปให้กับเซลล์ เซลล์เมื่อรับสารพิษ เซลล์ก็ต้องมีปัญหา มันก็จะตาย พอเซลล์ตายอวัยวะเราก็จะเสื่อมใช่หรือไม่ใช่ พอเซลล์ตายอวัยวะเราก็เสื่อม พออวัยวะเสื่อมเราก็มีปัญหาสุขภาพต่างๆนานามากมาย ที่เห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ดังนั้นสมควรไหมครับที่เราจะกำจัดสารพิษออกจากร่างกายของเราบ้าง สมควรหรือไม่สมควรครับ สมควรนะ ถ้าวันนี้เราจะกำจัดสารพิษออกจากร่างกายเราคำถามสำคัญคือที่ผ่านมาเราไม่รู้จะทำยังไงใช่หรือไม่ใช่แต่วันนี้ครับ Berry S ครับนี่ Berry S ครับสามารถกำจัดพิษออกจากร่างกายเราได้นะครับผมก็เอา Berry S มานะครับ แล้วก็ฉีกซอง นะครับฉีกซอง แล้วก็ใส่ Berry S เข้าไป คุณดูนะครับ ใส่ Berry S เข้าไปครับ ดูปฏิกิริยาของ Berry S กับ น้ำสีดำแก้วนี้ครับ ดูปฏิกิริยาครับ เห็นไหมครับว่ามันสามารถทำให้น้ำที่มันดำ กลับมาใสเหมือนเดิมได้ สุดยอดนะครับแบบนี้ครับ และสิ่งที่สำคัญครับ Berry S คือสารต้านอนุมูลอิสระถูกไหม Berry S คือสารต้านอนุมูลอิสระ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้ในร่างกายเรามีสารต้านอนุมูลอิสระแต่ทุกวันนี้เรามีสารอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายตลอดเวลา นะครับ ถ้าร่างกายมีสารต้านแต่ยังคงรับสารพิษคุณรู้ไหมครับว่าร่างกายเราจะเป็นยังไงครับ ถ้าร่างกายมีสารต้าน แต่สารพิษเข้าสู่ร่างกายสารต้านก็ช่วยกำจัดสารพิษได้อยู่ดีครับเห็นไหมครับ เห็นไหม นะครับ สารพิษเข้าสู่ร่างกาย สารต้านก็สามารถกำจัดสารพิษได้ โอ้โหพวกเราครับ สุดยอดนะครับแบบนี้ครับในส่วนของ เรื่องราวของ Berry S ของแซฟ888ครับ ดังนั้นผมอยาก แนะนำใครก็ตามแต่ที่เพิ่งมาฟังไลฟ์สดวันนี้ในครั้งแรกหรือใครก็ตามแต่แชร์ลิงก์นี้นะครับมาให้พวกคุณดูนะครับนี่คือความมั่นใจของพวกเราที่ทาน Berry S กันไปพวกเราครับมีประโยชน์มากๆในการ เอาผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาร่วมในโปรแกรมล้างหนี้ ผมถามพวกเราครับ ถ้าวันนี้ เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดี โอเคไหม ใช้แล้วเกิดผลลัพธ์ที่ดี ในเมื่อโปรแกรมล้างหนี้ของเรามันคือโปรแกรมที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารเสริม ถ้าวันนี้อาหารเสริมไม่ดี โปรแกรมล้างหนี้ไม่สามารถที่จะก่อเกิดได้ ใช่หรือไม่ใช่ โปร